สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีคนวันเสาร์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2566 นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอดูพลังงานไพ่ก่อนนะคะผืนดวงนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนวันเสาร์บ้างในปักนี้นะคะ พลังงานไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะใบที่2พลังงานไพ่6ถ้วยในตำแหน่งการเงินนะคะ7เหรียญขึ้นมาดีมากเลยค่ะ1ถ้วยสวยงามจริงๆนะคะแล้วก็มีไพ่ The Lover นะคะ ว้าว The Sun ค่ะไม่ธรรมดาเลยไพ่ Major ขึ้น3ใบแล้วไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ Wheel of Fortune The Sun The Lover เนาะไพ่เด่นมาก5ถ้วย ราชินีดาบไพ่เงินอีกใบแล้วค่ะอัศวินเหรียญ2ถ้วยสวยงาม ว้าว1เหรียญไพ่พลังโชคลาภขึ้นมาใบสุดท้ายเฉลิมฉลองค่ะสุดยอดเลยค่ะพลังงานของท่านนะขอดูหลังไพ่อีกครั้งนะคะ โอเค Prince of Swords นะคะเจ้าชายถือดาบเนาะโอเคค่ะพลังงานของคนวันเสาร์นะขึ้นมาก็ขึ้นแบบดีมากๆกงล้อมหาสมบัติขึ้นมาโชคลาภลาภลอยเนี่ยลาภะ ตำแหน่งลาภะตำแหน่งโชคลาภขึ้น1เหรียญตำแหน่งตัวตนขึ้นกงล้อมหาสมบัติเพราะนั้นปักนี้ท่านจะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองอย่างแน่นอนนะคะ Lover the Sun มีคนรักมาเปย์ท่านได้เลยมีคนช่วยเหลือมีคน support สนับสนุนเรื่องเงินให้กับท่านนะคะ ตำแหน่งการเงินเป็น6ถ้วยคือสมบูรณ์พูนสุขค่ะขยายด้วย7เหรียญนะคะการ contact การติดต่อในเรื่องงานนะคะมีการเซ็นสัญญา งานใหม่ๆออเดอร์ใหม่ๆเงินแบบใหม่ๆเข้ามานะ1เหรียญ2ถ้วยเห็นไหมคะเลิศมากๆบางท่านมีเกณฑ์ซื้อคอนโดซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่ดีและเป็นรถป้ายแดงด้วยนะและอาจจะโชคลาภจากทะเบียนบ้านทะเบียนรถได้ด้วยนะคะ สุดยอดมากตำแหน่งบุตตะใครโสดมีรักใหม่ๆเข้ามา เป็นรักแท้ได้ขยายด้วย The Sun นะคะ ใครที่ไม่เข้าใจกันอยู่5ถ้วยงอนกันอยู่เนี่ยนะคะจะมีการ return ค่ะ Wheel of Fortune ปรับความเข้าใจกันกลับมารักกันเริ่มต้นใหม่3ถ้วยเฉลิมฉลองเพราะฉะนั้น Prince of Swords เนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าเนี่ยเทวทูต ตัวเล็กๆเนี่ยองค์เล็กๆไม่ใช่ตัวขอประทานโทษ เทวทูตทูตแห่งความรักองค์เล็กๆเนาะ กำลังที่จะเนี่ยแผงสอนมาแล้วก็ได้นะคะแผงสอนรัก ประมาณนั้นเลยหรือ เจ้าชายองค์นี้ก็ปรารถนาในตัวท่านมากนะคะแบบนั้นก็ได้หรือถ้าแปลท่านก็แปลว่าท่านมีความตั้งใจจริงในการกระทำที่จะเหมือนเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ ยิ่งใหญ่สิ่งแห่งความสำเร็จนะยิ่งใหญ่จริงๆนะ The Sun เนี่ยนะคะ Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นราชินีดาบท่านทำได้เพราะท่านเข้มแข็งทางจิตใจนะคะและมีความรู้ความสามารถเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกปักนี้ต้องชนะเท่านั้นในทุกด้านนะคะ การงานนี่ก็ถูกโปรโมทเท่านั้นเลยมีการแข่งขันท่านก็เป็น The Winner อะไรประมาณนี้เลยจริงๆนะคะไพ่ออกมาแบบสุดยอดมากๆเลยแทบจะไม่มีไพ่แบบ ไม่มีไพ่เสียหายอาจารย์บอกเลยนะอะไรที่ท่านทำลงไปนั่นแหละเป็นสิ่งที่กำลังตอบสนองให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะท่านมั่นใจในตัวท่านเองนะคะโอเคเรามาเจาะในเรื่องของความรักอีกครั้งค่ะ สำหรับคนมีปัญหานะคะให้ไพ่เยียวยาดูซิว่า จะคลี่คลายว่ายังไง สำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ดวงความรักนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ Page of Pentacles 4ถ้วย1ไม้เท้า อัศวินเหรียญ6เหรียญ ราชาไม้เท้า อัศวินไม้3ดาบ ราชาถ้วยแน่นอนค่ะความรักสำหรับคนมีปัญหาดาบ เสียบทะลุอยู่ <laughs> นะคะก็แปลว่าโอเค ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาเนาะ แต่ปัญหานี้จะถูกคลี่คลายจะถูกเยียวยานะคะ เพราะว่า ไพ่ center ไพ่ใบแรกเนี่ยขึ้น1เหรียญแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ความมั่นคงค่ะ อยู่ในอุ้งมืออยู่ในอ้อมกอด นะคะ การเริ่มความรักที่จะมาดูแลคุณอีกครั้งการขอปรับความเข้าใจ6เหรียญ ขอโทษขอปรับความเข้าใจรู้แล้วว่าตัวเองผิดสำนึกแล้วอะไรประมาณนี้ราชาถ้วยพร้อมที่จะ ให้บทบาทของความอ่อนโยนแต่มีความเข้มแข็งและชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองทำเห็นไหมคะเขาขอโทษไหมคะ4ถ้วยกับ6เหรียญ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากใครที่มีปัญหาอยู่นะสบายใจได้คนนี้เขาเห็นความสำคัญของคุณแล้วนะคะด้วยที่คุณเองก็ไม่ง้อเขาด้วยแหละอาจารย์ว่านะการที่เราเข้มแข็งก็จะทำให้อีกใครเนี่ยทึ่ง แล้วเริ่มมาสนใจในตัวคุณ นะหนึ่งไม้อัศวินเหรียญยื่นความรักให้คุณละ อยากมีคุณ ไปต่อกันเถอะเราอย่า เลิกกันเลยอย่าทิ้งผมไปอะไรประมาณนั้นเกิดขึ้นในความ คิดความรู้สึกเขาและก็จะยื่นความรักให้คุณ ขอโอกาสกับคุณ นี่คือไพ่บอกแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอยู่ไพ่คลี่คลายดวงให้คุณ น้อมรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะร่ำรวยกันค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ